เจ็บตรงไหนบ้าง
คนเดียวกับสองคนเนี่ยราคามันต่างกันนะจ๊ะรู้หรือเปล่า
เข้าใจผิดนิดหน่อยนะ
เข้าใจผิดเหรอถ้าดูสิถ้าบาดเจ็บอย่างเงี้ยแล้วจะคิดกันยังไงฮะ
ไม่คิดก็ได้นี่
ไม่ได้นะฉันไม่มาอีกแล้วอ่ะวันหน้าจะไปเรียกฉันนะฉันไม่เล่นแล้ว
แกบอยอย่าแกไปนะแก
โอ้ยอย่าอย่าอย่าน้ำขิงสักถ้วยมาไว้อาทิตย์ฮะ เฮ้ยบาดเจ็บอย่างเงี้ยนะเอาเป็นว่าฉันยอมเสียเปรียบจะคิดค่ารักษานิดหน่อยเท่านั้น
ต้องให้แม่นั่นชดใช้นะอย่าลืม
อย่าไป
จะไปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพูดความ
ขอโทษนะ ฉันแค่คิดจะช่วยเธอก็เลยลงไม้ลงมือหนักไปหน่อยใครจะนึกพวกเธอเล่นละครกัน ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
แค่ขอโทษคำเดียวก็หายหรือไง
อืมช่างเถอะนะเขาคงไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะใช่หรือเปล่า
นี่ทำไมพูดแบบนี้ฮะ เธอก็มีส่วนผิดนะสนุกจนเกินขอบเขตเขาเลยเข้าใจผิดอ่ะ เกินขอบเขตเหรอเธอไม่คิดว่าเขาแสมากเรื่องหรือไง
โถเอ้ยเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันไม่ตีกันก็ไม่รู้จักกันสิใช่ไหม
เธอก็เลยรู้จักกันแบบนี้บ้างสิเอาเลยตามสบายเลยนะ
ได้ได้ สวัสดีจ้ะ
สวัสดี
ฉันชื่อเหวินเหวิน
อ๋อ
สบายดี
แล้วเธอล่ะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
นี่ทำอะไรอยู่อะรีบกลับไปเถอะหน้าไปได้แล้ว เออนี่ขอโทษนะเราก็เป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ
ตอนนี้เธอกลับไปก่อนแล้วกันแล้วฉันจะไปหาเธอทีหลัง
เขาเล่นละครกันอีกแล้วเหรอ
นี่อย่านะ
เห็นเงาในตาฉันไหมเห็นเธออยู่ในนั้นไหม รู้ใจกันบ้างไหม ว่าฉันนั้นคิดอะไร ฮัลโหล
ฮัลโหลอาอี้เหรอ
อ๋อพี่เฉียงฉันรอพี่กินข้าวอยู่นะจะกลับเมื่อไหร่อะ
คืนนี้ทำงานดึกอ่ะคงกลับไม่ทันหรอกอย่ารอฉันเลยนะอาอี้
แล้วจะกลับกี่โมงอะ
ต้องดูอารมณ์แม่ก่อนยังบอกไม่ได้หรอก
ฉันทำอาหารที่พี่ชอบทั้งนั้นเลยนะกระเพาะปลาน้ำแดงกุ้งอบมังกรเอ่ย
ถ้าทำงานไม่ทันก็ไม่มีเงินไม่มีเงินก็ไม่มีเวลาอยู่กับเธออย่าว่าแต่เรื่องกินข้าวเลยฉันว่าเธอควรจะเออ
นี่
ฉันว่าเออฮะ
จะไปช่วยพี่ดีมะ
เอางี้ดีกว่านะขอนะฉันไม่เอาแล้วนะ
นี่ข้างนอกยุ่งจะตายคุยอะไรนักหนาออกไปแล้วเข้า
ครับครับเมียที่เคารพ
เกาะเกาลูนถนนสงเจ้าสงเจ้า สงเจ้าอ๋ออยู่เขตที่ยี่สิบสอง ถนนสงเจ้า อ๋อ
ไม่รู้ตรวจกันยังไงสองสามวันแล้วยังตรวจไม่เสร็จอีก เสียภาษีปีละแสนกว่าไม่เคยค้างแม้แต่เซนเดียว ทำไมอ่านไม่ออกหรือไงคะ
อย่าโมโหไปเลยนะบัญชีเราถูกต้องจะกลัวไปทำไมล่ะ
ใช่ ฉันออกหากินตั้งแต่สิบขวบถูกคนหลอกแต่ไม่เคยหลอกใคร
ได้ยินไหมได้ยินไหมแล้วไม่เคยหลอกใครนะตรวจไปเลยตรวจให้ละเอียดเลย
คุณนายเฉินครับเราทำตามหน้าที่ไม่ได้ว่าคุณเลี่ยงภาษีนะครับ
มองหน้าก็เห็นกลิ่นแล้วมองตาก็รู้ว่าสงสัยฉันทุเรศจริง
ขอโทษนะคะคุณเฉินอยู่ไหมคะ
คุณเฉินเหรอครับแล้วคุณเป็นใครครับ
ฉันคุณนายเฉิน
เอาคุณนายเฉินงั้นเชิญทางนี้ครับ
ตรวจพอหรือยังอะมาตอนไหนไม่มาดันมาตอนทำโอที มาอะไรฉันพูดผิดเหรอ
อุ๊ย
คุณเฉินครับข่าวดีคุณนายเฉินมาขอพบครับ
เฉินฉันอะไรกันฉันไม่ว่า คุณนายเฉิน
นี่มีใครมาหาเหรอ
อ๋ออ๋อเขาเขาเขามาสมัครงานมาสมัครงานน่ะ
จะบ้าแล้วมาสมัครงานตอนดึก
โอ้ยยุ่งใหญ่แล้วเธอมาทำไมเนี่ย
เนาะอ๋อคืออุ๊ยเห็นพี่ทำงานดึกอะสิก็กลัวจะหิวก็เลยเอาข้าวมาให้กินนี่ไงเล่า
อืมฮ่องกงนี่กลางคืนไม่ปลอดภัยนะนั่งแท็กซี่กลับดีกว่าไปนะเพื่อความปลอดภัยไปกลับไปเลยไป
ฮะ เออ นี่หรือคุณแม่อารมณ์เสียอีกแล้ว
อ๋อก็ใช่อะสิ
ฮะเขาด่าพี่ด้วยเหรอ
นี่ขนาดเบานะเนี่ยธรรมดายังไล่เปิดเปิงเลยรีบไปเถอะนะเดี๋ยวจะโดนด่าไปด้วยนะ
พี่เฉียงคุณแม่น่ะต้องลำบากเลี้ยงพวกพี่มาหลายสิบปีนะพี่อย่าโทษท่านเลยรู้ไหม
อืมฉันก็ทนถึงที่สุดแล้วเนี่ย
พี่พี่เฉียงให้ฉันช่วยอธิบายดีไหมฮะ
เอออย่าอย่าชนะยังไม่ถึงเวลาหากพลาดในก้าวแรกนะแผนทุกอย่างจะต้องล้มเหลวลงหมดนะก็ยังต่อต้านสาวจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยนะแย่ละเออ มาแล้ว
ฮะเออ
มาแล้ว
ทำไงดีอะ
เออนี่อย่าเขารู้นะว่าเราเป็นอะไรกันเนี่ยอย่าให้รู้ชนนะปกปิดความสัมพันธ์เอาไว้
โอ้ได้ ได้ได้ได้
นี่มาสมัครงานเหรอ
เออใช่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 
ใช่ค่ะฉันดูแลฝ่ายอาหารนะ
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนี่
เออเขาเขาเพิ่งมาใหม่อะนะ
เออ เออใช่ใช่ใช่เพิ่งจะมาใหม่นะคะลองชิมฝีมือฉันดูสิคะ
โอ้
มีอะไรกินบ้างอะราคาเท่าไหร่ฮะ
อืมฉันไม่กล้าคิดเงินแล้วค่ะ
ค่อยลองชิมดูเท่านั้นนะแม่จ๋าไม่ต้องจ่ายเงิน
อ๋อไม่ต้องจ่ายเงินเหรอต้องชิมเยอะๆแล้ว
อืม ว่าไงคะอร่อยไหมถูกปากหรือเปล่า
เธอเปิดร้านเองเหรอ
เออไม่ใช่หรอกคนหารายได้พิเศษนะคนเดียวทำไมที่ไหนล่ะเอาละเก็บไปดีกว่าพอแล้วไม่ต้องกินแล้วพอพอพอ
แกยุ่งอะไรด้วย
คือเอออ๋อ
อืม อาหารที่เพิ่งทำหรือไงจ๊ะ
ไม่เก็บไม่ได้
ก็ทำมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะคะไม่รู้จะเย็นเกินไปหรือเปล่านะ
ปะโทรู้ว่าเย็นไม่น่าจะเอามาเลยของเย็นแล้วอร่อยที่ไหนเล่าเออเก็บดีกว่านะจริงไหมเออก็รู้ว่าอร่อย
อืม อืมเธอเป็นคนที่ไหนจ๊ะ
ครับ
หูนานค่ะ
โอ้โหมีหน้าล่ะ
มีหน้าล่ะของคุณหนาไม่อร่อยหรอกไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินเพราะฉะนั้นเอากลับไปเลยนะไม่ต้องกินนะเพราะมันไม่อร่อยของคุณจะ
นี่ ฉันพูดว่าไม่อร่อยเหรอถ้าเป็นอวดฉลาดกับข้าวหูหนานใช่นะมีเงินก็หาซื้อไม่ได้
อ๋อ
ถ้าคุณชอบก็ทานมากๆนะคะปลามีก้างเยอะจะช่วยคีบเนื้อให้นะคะเดี๋ยวนะคะ
ทำงานที่เนี่ยเหนื่อยนะเอาอย่างนี้สิที่บ้านฉันน่ะยังขาดคนคอยดูแลทางด้านอาหาร
อุ๊ยอย่า
ไปทำงานที่บ้านฉันสิ
อย่า ปฏิเสธเลยปฏิเสธ
นี่คุณจะให้ฉันไปดูแลพวกคุณอย่างนั้นเหรอคะ
จะไม่ไม่รับไม่รับ
ใช่ ฉันเป็นคนพูดง่ายนะเธอคิดว่ายังไงอะ
อย่าอย่าจะได้
ฉันขอร้องก็ยังไม่ได้เลยยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ
จะ ยินดีอะไรกันเธอต้องเป็นคนใช้นะเธอเปิดร้านอาหารเองยังได้เลยทำอย่างนี้เสียศักดิ์ศรีหมด
คงไม่นะนี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีจริงไหมคะ
จะเออ
ถูกต้องฉันไม่เหมือนเขานี่ชอบแบ่งแยกฉันเป็นคนพูดง่ายนะฉันจะให้เธอเป็นเหมือนคนในครอบครัวเราจะอยู่กันแบบพี่น้อง
จริงเหรอคะ
เธอน่ะเป็นคนสุภาพแล้วก็มีมารยาททำอาหารก็เป็นเลิศหากเธอรับปากมาดูแลครอบครัวเราแล้วก็ฉันยิ่งสบายใจใหญ่
เออดีค่ะ
ครอบครัวของเราวุ่นวายสับสนมากนะเธอเป็นคนต้องลำบากใจแน่ๆเลยจะเหนื่อยทั้งกายและใจนะเชื่อฉันเถอะ
นี่
ก็จะ
หุบปากสักทีได้ไหมผู้หญิงกำลังคุยกันอย่าสอด
ครับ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 ไม่สอดครับ
เออเธอตัดสินใจยังไงจ๊ะ
ลำบากแน่ๆเลยลำบากยิ่งใหญ่
เรื่องมากจริง
เรียกฉันอาอี้นะคะ
เธอมีครอบครัวหรือยังจ๊ะ
เออ
เออไม่มีไม่มีไม่มียังไม่
แสนรู้จริง
แต่ฉันแต่งงานแล้วค่ะ
เออเธอกลับไปปรึกษาสามีก่อนแล้วกันแต่ฉันไม่บังคับให้เธอพักอยู่กับฉันไปเช้าเย็นกลับได้จ้ะ
เออนี่นี่เธอเห็นไหมเช้าต้องไปทำงานบ้านฉันแล้วต้องกลับไปนอนบ้านสามีเธอต้องไม่พอใจแน่ๆเลยเธอต้องคอยบริการคนอื่นเขาแบบ
จะลองพูดกับเขาดูใหม่นะเออคือ
ถูกต้องผัวเมียกันมีอะไรก็ต้องปรึกษากันอาอีจ้ะนี่เบอร์โทรศัพท์ที่บ้านฉันนะเธอปรึกษาเสร็จแล้วค่อยบอกฉันให้รู้นะจ๊ะ
ทราบแล้วค่ะคุณแม่
ตอนนี้คือคือ
คุณนายเฉินครับมีบัญชีอยู่ใบหนึ่งต้องให้คุณอธิบายหน่อยนะครับ
ว่าไงนะบัญชีแค่นี้ต้องตรวจขนาดนี้เหรอ
ดูละเอียดนะดูละเอียดดูละเอียดนี่ต่อไปนี้นะทุกอย่างต้องให้ฉันเป็นคนตัดสินใจนะรู้ไหมเธออย่าตัดสินใจเอง
พูดง่ายดีนี่
เขาพูดง่ายแต่เปลี่ยนใจเร็วรู้ไว้ด้วยไปไปไปกลับเลยเลยเลยรีบไปซะไปเดี๋ยวเข้าอืม
ออกกำลังกันเถอะครับเพื่อสุขภาพที่ดีเริ่มเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาใหม่นะครับ สามสี่ห้าหกเรื่อยๆไปครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดีครับดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่
มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สวัสดีสวัสดีทุกคนเข้ามาสิมีเรื่องอะไรเหรอ
อะไรกันหรือไงอะฮะคือทำเสียงตึงแต่แต่เช้าจะรื้อตึกเลยหรือไงอะฮะหนวกหูจะตายอะฉันนอนไม่ได้เลย
ขอโทษนะที่ไม่ได้ตั้งใจอะ
เธอว่าไงนะ แค่ขอโทษคำเดียวก็ใช้ได้หรือไง ถามหน่อยฉันไปทำอะไรให้เธอเมื่อวานก็ครั้งหนึ่งวันนี้ก็อีกฉันว่าอีกหน่อยนะเธอคงยกคลังแสงมาระเบิดตึกนี่แน่เลย
ต้องขอโทษด้วยไม่ได้ตั้งใจกวนผู้เธอหรอกฉันแค่ออกกำลังกาย
ฉันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ